จับเหล็กอะไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก ถ้าจับไม้อะมีร่วงแน่ อึ๊บ อึ๊บ
นี่ก็ภูเขา
เดี๋ยวเวลาลงลงฝั่งนู้นดีกว่า เวลาลงลงฝั่งนู้นอึ๊บ มา นี่ไง อากาศดีจัง วิวสวยอ้าวไม่เคยเห็นเหรอนี่ไง ดิฉันถ่ายให้ดูบ่อยอยู่นะนี่ไง อันนี้เป็นหน้าบ้านนะคะทุกคนนี่เป็นหน้าบ้าน ดิฉันจะตุตะนิดนึงเพราะว่าดิฉันอ้วน นู่นเป็นหน้าบ้าน ก็จะเห็นเขา เขาแบบนั้นเลย เหล็กจันไม่ใช่เหล็กสอตงอ นี่ค่ะก็จะแบบนี้ เขา อนุหน้าบ้านทางเข้าบ้าน แต่ว่า แต่บ้านหันไปทางนี้นะบ้านไม่ได้หันออกถนนนะคะทุกคน เพราะว่าดิฉันไม่ต้องการให้บ้านมันหันออกถนน ดิฉันต้องการแบบนี้เพราะว่าอยากใช้พื้นที่ให้มันเต็มที่ก็เลยหันบ้านมาทางนี้ หน้าบ้านให้มันมาทางนี้ นี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้ เสาเยอะค่ะเพราะว่ามันตามตัวบ้าน นี่ เดี๋ยวตรงข้างหน้านู้นยังทำอีกหลายอย่างอยู่นะคะยังไม่เสร็จ ข้างหน้าข้างหน้าบ้านยังทำอีกหลายอย่างนะคะยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จง่ายค่ะยังอีกเยอะอยู่ยังอีกหลาย ยังอีกหลายเรื่องอยู่อีกยังมีอีกสองงานใหญ่ๆวิวสามร้อยหกสิบองศาถูกต้องค่ะ นี่ แล้วก็ แล้วก็ อันนี้อันนี้เป็นโซนห้องนอนกับห้องน้ำข้างบนนะคะ อันนี้เป็นโซนห้องห้องน้ำข้างบนห้องน้ำกว้างมากเห็นไหม ห้องน้ำใหญ่มากห้องน้ำกว้าง มีอ่างมีอ่างด้วยนะมีอ่างกุชชี่ด้วย นี่ ห้องนอน แล้วก็ อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นชั้นสองค่ะบันไดจะขึ้นฝั่งนี้ บันไดชั้นสองจะขึ้นทางนี้ค่ะ อืม แพรรี่คิงดอมก็นิดนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ ห้องน้ำมีวิวใช่เข้าห้องน้ำเห็นวิวภูเขา <laughs> นี่ นี่ นู่นก็จะเห็นหมดเลยใครทำอะไร ตรงนี้เป็นห้องทำงานค่ะห้องข้างบนนี้เป็นห้องทำงานโดยเฉพาะเลย ข้างบนนี้เป็นอันนี้ฝั่งนี้เป็นห้องทำงานนะคะจะมีห้องน้ำในตัวอีกห้องนึง ห้องทำงานก็มีห้องน้ำในตัวค่ะเข้าทางนี้ เข้าทางนี้ เข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้นี่เข้าทางนี้ ประตูประตูเข้าทางนี้ ประตูเข้าทางนี้ ชึบเข้ามานี้แล้วก็เป็นห้องทำงาน เดินมานี้ก็เป็นห้องทำงานหมดเลย แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ เป็นระเบียง อันนี้เป็นระเบียงตรงข้าง เป็นระเบียงข้างห้องทำงานก็จะเห็นหมด ว่า ใครทำอะไรยังไงเห็นหมดเลยค่ะ เห็นวิวหมดเลยสามร้อยหกสิบองศา เห็นหมดเลย ชินแสมาดูให้ให้มาดูทำไมคะ ให้มาดูทำไมคะเวลาเหนื่อยชินแสไม่ได้มาช่วยเหนื่อยค่ะจะเสนอหน้ามาทำไม ชินแสจะเสนอหน้ามาทำไมล่ะ เอาไปดูบ้านตัวเองเถอะค่ะ เวลาเหนื่อยชินแสไม่ได้มาเหนื่อยด้วยนะคะมีตังก็อยากสร้างแบบไหนก็ทำไปเถอะค่ะ อืม นี่ นี่หน้าบ้าน หน้าบ้าน นู่นไงต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นไงที่รอดแล้วไงนู่น นี่นี่นี่ เห็นไหมนู่นต้นนู้นเห็นไหมมันเริ่มมีใบละ ไอ้ม้ามันกลับแล้ววะ ไปพายแอดกลับเลย ทำไมรีบกลับจังอะ นู่นค่ะอีต้นนู้นน่ะที่แรกมันจะตาย ที่แรกมันจะตายแล้วมันก็ไม่ตายละ อันนี้เป็นต้น ที่ว่าเมื่อกี้ไงต้นตะแบก พูดใหม่ค่ะขอแคปหน่อยพูดว่าอะไรคะ อ๋อพูดเรื่องชินแสจะบอกว่าเวลาเหนื่อยมันไม่ได้มาเหนื่อยกับเรานี่คะจะให้มันมาดูทำไมอ่ะ บ้านเราโตแล้วคิดเองไม่เป็นเหรอคะทำอะไรต้องให้คนอื่นมาบอกอยู่ตลอด ฮะ คิดเองไม่เป็นเหรอโตแล้วคิดเองเป็นบ้างสิ ทำอะไรเอาให้มันดูเอาให้มันดูฮวงจุ้ยที่แท้จริงอ่ะมันคือการจัดโซนนิ่งของบ้านให้มันดูแบบร่มรื่นและให้มันดูเหมาะสมสะดวกสบายต่อการใช้งาน มันคือหลักมันไม่ใช่คือหลักอะไรที่มันไอ้นี่เลยคุณไม่ต้องไปจำเป็นต้องมาดูเลยการวางแปลนห้องน้ำห้องครัวเอ่ยวางยังไงจะไม่ให้มันดูแบบให้มันมีกลิ่นอับหรือว่าให้มันประเจิดประเจ้อห้องน้ำไม่ควรตรงกับห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลักที่มึงโตมึงก็คิดได้มึงจะต้องให้คนอื่นมาบอกทำไม ว่าการวางโซนนิ่งโซนนิ่งแบบนู้นแบบนี้มันควรอยู่ยังไงแบบไหนเนี่ย คิดเองได้หมดค่ะ มันไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาดูเลย การจัดแปลนบ้านผังวางวางผังบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ เราดูได้ เราดูได้ เนี่ยอย่างของดิฉันก็เห็นไหมดิฉันก็วางมุมวางอะไรไว้ทั้งหมด ไม่เห็นมีตรงไหนขัดหูขัดตาเลยนะตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าแปลนบ้านที่วางไว้แล้วก็ทำออกมาเนี่ยมันมีโซนไหนที่รู้สึกแบบขัดหูขัดตาไม่มีเลยนะมีแต่รู้สึกว่าเออมันสวย โอเคใช่มันเป็นแบบที่เราวาง วางแผนไว้อะไรไว้ โน่นเห็นปะล่ะเนี่ย สร้างบ้านเพื่อให้แม่ตีแบต เดี๋ยวต่อไปเนี่ยหน้าโรงงานน่ะกว้างขวางไอ้ม้ามึงจะตีไปเท่าไหร่ ไงปะ เนี่ยตีไปสิ ใช่สบายหูสบายตาแล้วมันไม่มันไม่วุ่นวายกับใครค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่วุ่นวายกับใครด้วย ใช่มัน คือมีพื้นที่ให้เยอะอะ มีพื้นที่ให้เยอะอะไม่ต้องทะเลาะกันอะคนละมุมอะ มีพื้นที่ให้เยอะอะ ไม่ต้องทุนไม่ทะเลาะกันแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นโซนในครัวตรงนี้เป็นครัวค่ะ ตัวนี้เป็นครัว แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะทำห้องเก็บของอีกอันนึงเงียบ เงียบค่ะมันไม่พลุกพล่านทุกคน เวลาเราจะซื้ออะไรทำอะไรเราก็ขับรถไปในเมืองเอ้าขับรถไปในเมืองก็แค่ ดิฉันขับรถไปในเมืองก็แค่สามสิบนาที แต่บ้านน่ะควรอยู่แบบนี้ บ้านน่ะควรอยู่อย่างนี้ ไม่รู้ว่าสำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่า ในเมืองไม่ใช่ที่ที่น่าอยู่อ่ะ ถ้าเราเลือกได้อะนะดิฉันรู้สึกว่ามันอึดอัดจอแจแล้วก็ปัญหาเยอะผู้คนที่อยู่ด้วยก็เป็นผู้คนที่แปลกหน้า มันไม่ใช่เหมือนเหมือนเราอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันก็พอรู้จักกันเป็นญาติพี่น้องกันห่างๆกันหรือคนในหมู่บ้านรู้จักกัน มันก็รู้จักกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ใช่ไหมมันก็มีความแบบ มันก็มีความแบบ มีความเป็นกันเองอะแต่เวลาเราไปอยู่บ้านในเมืองอะมันเหมือนแบบไม่รู้สิคนร้อยพ่อพันแม่คนต่างที่ต่างถิ่นมาอยู่ด้วยคือมันไว้ใจใครไม่ได้เลยอะ มันไว้ใจใครไม่ได้เลยแล้วก็มีปัญหานิดปัญหาหน่อยก็ มันก็ไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอ่ะดิฉันรู้สึกว่ามันถ้าความถ้อยทีถ้อยอาศัยนะถ้าเราอยู่แบบเนี้ยห่างๆนะพูดถึงว่าห่างๆนะอยู่แบบเนี้ยไม่ติดกับใครยังดีกว่าสบายใจกว่า แต่ถ้าไปอยู่ใกล้คนอื่นมากๆอ่ะความถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมันไม่มีดิฉันเห็นว่า โดยเฉพาะในสังคมเมืองนะบางเรื่องมันไม่ควรทะเลาะกันมันก็ทะเลาะกันน่ะเพราะว่า ทำไมมันถึงทะเลาะกันด้วยการออกแบบพื้นที่การใช้ชีวิตการอยู่อ่ะมันบังคับให้เราต้องทะเลาะกัน บางทีอ่ะเราไม่ได้บางทีเราไม่ได้อยากทะเลาะนะแต่ด้วยการจัดสรรพื้นที่การอยู่อาศัยที่มันไม่เพียงพอต่อมนุษย์อ่ะ มันบีบให้เราต้องทะเลาะกันเช่นพื้นที่หน้าบ้านแคบเกินไป ที่จอดรถไม่มีอย่างเงี้ย บ้านติดกันเกินไปการใช้เสียงเอ่ยอะไรเอ่ย มันเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องไปทะเลาะกับคนอื่นมันเลี่ยงไม่เลี่ยงยากมากโดยเฉพาะเป็นที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่มันแบบเป็นเป็นทาวน์เฮาส์อ่ะที่มันแบบเป็นล็อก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 อ่ะ ว่าอยู่ยังไง มันอยู่ยังไงอ่ะ เออมันเปิดสมมติเราบางคนอ่ะวัยรุ่นโดยเฉพาะยิ่งอ่ะถ้ามีบางบ้าน ครอบครัวบางครอบครัวบางบ้านเขามีสมาชิกครอบครัวเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยเป็นเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ย ที่ฉันดูข่าวอมรินทร์อ่ะ กลางคืนมันไม่นอนอย่างเงี้ยมันนอนกลางวัน กลางคืนมันไม่นอน อ่ะกลางคืนมันไม่นอน มันปะมันตั้งวงปาร์ตี้กัน กินน้ำท่อมฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย ซ่อมรถกันเบิ้ลรถเสียงดังลองท่อลองรถลองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วสมมุติว่ามันไปอยู่ข้างบ้าน ห้องถัดไป เป็นบ้านของคนที่เขาทำงาน กลางวันแล้วเขาต้องนอนกลางคืนอย่างเงี้ยโอ้ชิบหายเลย ชิบหายเลยความชิบหายเกิดแน่นอนจะไม่ทะเลาะกันยังไง อีกคนนึง อยากตื่นอีกคนนึงอยากนอนอย่างเงี้ยมันจะไม่ทะเลาะกันได้ไงมันไม่มีทางหรอกมันก็ต้องทะเลาะกัน <laughs> มันก็ต้องทะเลาะกันก็เด็กมันไม่นอน เอออ่ะจริงป่ะล่ะ จริงไหมไอเราทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วกูอยากนอนอย่างเงี้ย เออ แต่อีเพื่อนบ้านดันมีลูกเป็นวัยรุ่นและเสือกไม่ไม่นอนมันไม่อยากนอนกลางคืนอย่างเงี้ย เปิดเพลงแต่งรถกันฉ่ำเลยทั้งเสียงเพลงเสียงรถเบิ้ลรถ จะไปอยู่ยังไงอ่ะ คุณจะไปอยู่ยังไง เออดิฉันถึงว่าดิฉันอยู่แบบนี้ดีกว่า สบายใจกว่า หรือบางคนนะอยู่อพาร์ตเมนต์อุตส่าห์หนีไปอยู่ชั้นสูงๆแล้วนะแม่งเสือกไปอยู่ใกล้ตลาด แม่งเสือกไปอยู่ใกล้ตลาดและอีตลาดเนี้ยจัดจัดงานคอนเสิร์ตบ่อยมากมีดนตรีมาฉ่ำ เปิดปิดวิกหมอลำฉ่ำอย่างเงี้ยมึงจะอยู่ไง <laughs> มึงจะอยู่ยังไง <laughs> มึงจะอยู่ยังไง มึงจะอยู่ยังไงเครียดไหมเครียดแล้วความอันที่น่ากลัวคือความเครียดอะบางทีอะถ้ามันนานๆทีมันไม่เท่าไหร่อะแต่มันถ้ามันเป็นความเครียดสะสมสะสมอะมันมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตนะมันมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตนะ มันจะทำให้เราเป็นคนแบบ บางทีอะฟิวขาดฟิวขาดหรือว่าแบบ บางทีก็โมโหง่ายฟิวขาดเพราะว่าบางทีเรานอนไม่พอบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ไหวยังไม่ฉันฉันถึงไม่ค่อยอยากอยู่อะ ถ้าอยู่ในเมืองต้องเลือกโซนนิ่งดีๆนะคะเลือกเลือกโซนนิ่งดีๆ ไม่ให้มันแบบพลุกพล่านมาก อืม ใช่เราก็จะหงุดหงิดง่ายตามไปด้วย นี่เห็นปะนู่นเห็นปะ เออ <laughs> นู่นเอาแป๊บหนึ่งนะทุก นะทุกคนที่ฉันถ่ายก่อน อืม ใช่มันมีบ้าน ไหนบ้านอีกฝั่งคืออันไหนคะทุกคนอันไหน มีบ้านนี่มีบ้านรอบข้างที่คนที่คนกลัวว่าแพรรี่อยู่อันตรายหรือเปล่า ไม่อันตรายค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนดิฉันขอจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวแป๊บดิฉันไปแล้วนะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะกดติดตามด้วยเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะขอบคุณค่ะ ขายทุเรียนนะจ๊ะขอบคุณค่ะ